เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Call of Cthulhu เนาะอันนี้ก็เป็น part ที่ 12 ครับแต่ว่าเป็น chapter ที่ 13 แล้วเนาะอันนี้ก็เป็น Abandoned Whaling Station ครับก็เป็นสถานีล่าปลาวาฬที่ถูกทิ้งร้างนั่นเองเนาะเพราะว่าDark Water ไม่ได้ทำการล่าปลาวาฬมาแล้วนะเนาะครับตั้งแต่ปี 1800 นั่นเองเนาะช่วงประมาณปลายปี 1800 นั่นเอง ก็หลังจาก part ที่แล้วครับ part ที่ 11 ของเราเนาะหรือว่า chapter ที่ 12 ก็คืออยู่ดีก็เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นบนเกาะ Dark Water ครับอยู่ดีคือ ผู้คนในเมืองครับชาวประมงในเมืองก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งครับลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายคนอื่นๆกันนั่นเองทำร้ายร่างกายกันเองแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนอื่นๆที่ไม่เกิดอาการคลุ้มคลั่งนั่นเองเนาะ ก็ทางตำรวจก็พยายามควบคุมสถานการณ์ให้ได้มากที่สุดครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นั่นเองแล้วก็ทางฝั่งของแคทเองครับก็ได้รับบาดเจ็บคือปานตายนั่นเองเนาะแต่ว่าเราตัดสินใจที่จะเอายา First Aid เนี่ยไปให้กับตัวรอยเจ้าของร้านเครื่องดื่มที่เราได้เจอใน part 2ไปแทนนั่นเองเนาะก็ตอนนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงครับว่าตอนนี้คือเราได้มาถึงสถานีล่าปลาวาฬเก่ากันแล้วว่ามีอะไรรอเราอยู่ที่นี่นั่นเองแล้วพีชจะสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนั่นเอง ก็อันนี้ก็ chapter ที่ 13 แล้วเนาะก็เดี๋ยวพอ chapter ที่ 14 game นี้ก็จะเป็นการปิดม่านโดยสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับก็ต้องมาดูรอดูกันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วผมจะได้ฉากจบแบบไหนมานั่นเอง โอเคครับไป ทำไมโหลดนานจังเลยอะ chapter เนี่ย โอเคเข้ามาแล้วต่อจาก part ก่อนเลยครับ เดินเข้ามาในโรงงาน อ๋อนี่ประตูที่เราเห็นในนิมิตนี่ครับประตูใน part ที่ 5
Hither thou shalt be freed. Sarah is with those bastards. I gotta find her quick.
ซาร่าอยู่กับไอ้พวกเลวนั้นฉันต้องรีบหาเธอให้เจอ พวกเลวที่ว่านี่คือหมายถึงพวกกลุ่มลัทธินะครับพวกฟิตรอยอะไรพวกเนี้ย ต้องหาทางเข้าไปครับ อ่ะเปิดไม่ได้
Locked.
ล็อกครับผม ล็อกครับผม ก็ถ้าดูจากแบบนี้คือธรรมดาพื้นฐานก็คือเราต้องเอาเนี่ยไปชนกับประตูแน่นอนครับคุณผู้ชม
This tank seems strong enough to break down the door.
แทงเขาเรียกดีถังอันนี้ดูแข็งแรงพอที่จะพังประตูเข้าไปได้ครับ โอเคไปลงไปกันผมรู้สึกว่า game นี้คือเวลาปีนบันไดมันเร็วมากอะแบบ แบบเนี้ยถ้าเกิดดูนานๆแล้วคือแบบมึนหัวได้เลยเนี่ย คือเพียสปีนบันไดเก่งไปนะ
A rope and a hook.
โอเค เชือกกับฮุก ครับ
Could use that to hold the reservoir back.
ฉันจะสามารถใช้มันเพื่อดึงตัวถังยื้อไว้ได้เนาะดึงยื้อไว้ยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีนึงครับผม นี่ล่ะมีอะไรไหม ไม้มี เสียงร้องเพลงแล้วครับเสียงร้องเพลงของซาร่า
Sarah Hawkins was probably taken behind this huge door.
เนี่ย ใช่ครับซา ร่า
Got to find a way to get through.
อ่าฮะ ซาร่าจะโดนดึงไปหลังประตูนี่ครับต้องหาทางผ่านเข้าไปเนาะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อน้ำมัน นี่ครับบอร์ดล่าปลาวาฬสมัยก่อนเนาะ ไหนมีอะไรตรงไหนอีก ห้องพวกนี้กันเหรอ โอเคเปิดได้มีของลับด้วยครับ จะว่ามีของลับก็พูดไม่ถูกเนี่ยมีของ ซ่อน
Another volume of the Reverend's wife's diary.
โอเคครับไดอารี่เล่มที่5นั่นเองก็น่าจะเล่มสุดท้ายของเราแล้วเอ้ยเล่มที่5ครับขาดเล่มที่1อีกเล่มหนึ่งเนาะถึงจะครบคอลเลกชัน5เล่ม อันนี้คือ ของที่ซ่อนตรงนี้เนี่ยมัน เป็น
Looks like a page from a log from 1847.
มันเป็นบันทึกตอนอยู่บนเรือของอันนี้ครับซิล่านั่นเองเนาะตอนที่ทุกคนเดินทางไปเพื่อจับปลาปริศนาครับปลาขนาดใหญ่ปริศนานั่นเองเนาะ ซึ่งในบันทึกนี้ครับมันจะมีประมาณ 2-3 แผ่นมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็คือจะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นบนเรือครับก็คือ การตามสัตว์ปริศนา1ตัวที่ค่อนข้างที่ผู้คนไม่เคยเห็นมาก่อนครับแล้วก็หลังจากจับได้แล้วหลังจากในช่วงที่กำลังตามล่าครับลูกเรือต่างๆครับก็เริ่มมีอาการแปลกๆนั่นเองบางคนก็เริ่มมีอาการแบบหลอนๆบางคนก็เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งอะไรพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่บันทึกจะได้พูดไว้เนาะ
Fuller was a crew member too.
นี่ไง ซึ่
Interesting.
งข้อมูลในเขาดีในบันทึกนี้ครับก็จะพูดถึงดร.ฟูลเลอร์ด้วยครับที่เป็นหมอรักษาประจำเรือลำนั้นนั่นเอง อ่ะกุญแจ office key ครับ ไม่มีอะไรละ ก็คือฟูลเลอร์คือรู้เห็นถึงตอนที่จับปลาได้นั่นเองครับจับปลาปริศนาได้ ปิดประตูด้วยอ่ะเป็นคนดี อือหือ น่าคงขึ้นบันไดนี้นะครับด้านล่างเราไม่มีอะไรละ อือหือ ขึ้นอีก โอเค อ๋ออันนี้คือเชื่อมกับทางนู้นนั่นเองครับ ได้กุญแจมาแล้วยังไงล่ะ มีของให้เก็บอีกแล้วครับ
I'll be lucky if it's still sharp enough.
ถ้ามันยังคมพอก็คงดีสิ เอามีดไปทำอะไรนะ อันนี้
Doesn't work.
หมุนไม่ได้ครับ
It mentions the Leviathan, how it drove the sailors mad.
โอเค อันนี้พูดถึงปลาปริศนาที่พูดถึงครับว่าเขาตั้งชื่อปลาปริศนาครับปลาปริศนาตัวใหญ่เนี่ยว่ารีไวอาธานนั่นเอง ก็คือเขากำลังมองว่ารีไวอาธานเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาดี ทำให้ผู้คนบนเรือครับเกิดอาการคลุ้มคลั่งนั่นเองครับ แต่ว่าผู้คนก็แต่ว่าเขาดีทางกลุ่มชาวนักล่าปลาวาฬก็ยังคงจับปลาเนี่ยครับมาที่เมืองอยู่ดีนั่นเองแล้วก็เรือมาแบ่งกินกันมาแชร์กันนั่นเองเนาะ โอ้ยครับนี่คือการใช้เชือกกับฮุกที่เราหามาได้
This should stop the cart from moving.
โอเค
This should help me get the tank swinging.
อันนี้น่าจะช่วยทำให้ไม่ดึงไอตัว แทงไปครับ
I need something to cut the rope to release the tank against the door.
เนี่ย เราจะให้มันเหวี่ยงไปกระแทก นี่ครับเราต้องการของที่จะช่วย ปล่อยแท้งให้โดน ประตู เฮ้ย พังเลย ได้มาอีก2 point ด้วยครับคุณผู้ชม ผมมีกี่ point แล้วอ่ะผมมี2 point อัพอะไรได้บ้างนะ อัพกำลังพละกำลังเหรอ มันไม่มีอะไรให้ผมได้ใช้กับพละกำลังแล้วอะต่อจากเนี้ย โอเคครับ ไปดูกันครับอ๋อตอนนี้ผม investigate ครบ100แล้วนี่ใช่ไหม ก็คือตอนนี้คือไม่มีpick lock ไหนที่ผมเปิดไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยครบ100แล้วโอเค ไหนดูซิว่าตรงนี้มีอะไรกัน ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอเคครับ โอ้ อ๋อ
What is that
นี่มันคืออะไรกัน
thing?
นี่ครับ นี่คือไอ้นั่นงั้นเหรอ มาใกล้ๆสิ นี่ครับไอ้ปลาหมึกยักษ์เนี่ยครับคือรีวายาธานไม่เสียงนี่มัน
No. That voice. Sarah?
ซาร่า โอ้ อะไรกัน ใช่ครับปลาหมึกยักษ์ๆเขียวๆที่นอนที่พื้นนะครับคือรีวายาธานนั่นเองเนาะ คือตัวตนที่เราเรียกว่ารีวายาธานดีกว่า
Hello.
สวัสดี เสียงอะไรเนี่ย อะไรอะผู้ถูกเลือกเมื่อกี้ได้ยินคำว่า Chosen One ครับ
Who is this?
นั่นใครเนี่ย
The quest for truth requires sacrifice.
การจะค้น หาความจริงมันต้องมีการเสียสละเสมอ
There's no room. Who's there? Your stubbornness at wanting to help others who would have deserted you is a weakness.
นั่นใครเนี่ย ความดื้อด้านของคุณ ที่พยายามไปช่วยคนอื่นน่ะ คนนั้นคือจุดอ่อนของตัวคุณ
Fate leads us inevitably to solitude,
โชคชะตา นำพา เราไปยัง
and in one's final moments one is always alone.
การ กอบการช่วยเหลือ อันนี้คือเสียงของเพียสเองนะครับเนี่ยสิ่งที่เราได้ยิน
You can't escape it forever.
น่ะ
It will always find its way.
นายไม่มีทางหนีมันไปได้ตลอดนะมันจะหานายเจอเสมอเฮ้ย อะไรอ่ะนั่นเป็นพวกลัทธินี่ เฮ้ย เอ้า กลายมันเป็นไปอยู่ในห้องอะไรแทนก็ไม่รู้ครับ
Everything points back to the day they brought in that thing.
ทุกอย่างมันชี้ไปที่วันที่เขาพาไอตัวปลาตัวนี้กลับมาครับไอตัวสิ่งนี้กลับมาสิ่งที่เรียกว่าดีวายอาซาเนี่ย นี่ครับกัปตันฟิตรอยดรฟูลเลอร์ครับแล้วก็ตามด้วยพวกกลุ่มลูกเรือเนาะในปี 1847 นั่นเองในการจับครั้งสุดท้ายครับการจับปาฏิหาริย์นั่นเองเนาะ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับความคลุ้มคลั่งที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไร นี่ไงครับ ตัวยังใหญ่ คือวิเคราะห์ไว้อย่างละเอียดยิบเลยอะ โอเคครับ ความรู้ด้านการแพทย์เหมือนเดิม มา pick lock
An old log.
เป็นบันทึกเดินเรือเก่าๆครับผมเนาะWe found dead whale อ๋อ นี่คือเป็นตอนที่อะไรนี่คืออะไร1847เนาะ อ๋อ นี่คือเป็นตอนบันทึกครับ เกี่ยวกับตอน
Belonging to the captain of the Scylla. The pages I found seem to be the missing ones.
เป็น คือตอนที่เราเข้าออฟฟิศ เข้าออฟฟิศของฟิตรอยครับ เราได้เจอหน้ากระดาษที่มันหายไปเนาะ ซึ่งเล่มนี้ครับ มันคือตัวสมบูรณ์ของหน้ากระดาษอันนั้นนั่นเอง มันพูดถึงการค้นพบศพ ปลาวาฬจำนวนมากครับ ที่ลอยตายอยู่ในมหาสมุทรเนาะมันเป็นเบาะแสครับที่ทำให้เดินทางไปจับตัวรีไวอาซานได้นั่นเองในบันทึกเล่มนั้น
While the sailors were going insane, Fitzroy and the mutineers took over the ship and probably killed the captain.
ไม่มีอะไร ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืออันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเขาเรียกดีอะตัวลูกเรือครับที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งนั่นเองครับ แล้วก็ทำการยึดเรือ ซีล่านั่นเองเนาะก็คือตอนแรกฟิตรอยไม่ใช่กัปตันครับ แต่ว่าฟิตรอยเป็นเพียงแค่ลูกเรือครับ หลังจากที่คลุ้มคลั่งแล้วฆ่ากัปตันเรือก็ยึดเรือมาเป็นของตัวเองนั่นเอง โอเคครับ ตรงนี้น่าจะในห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วนั่นเอง ปิดประตูให้ด้วย ต้องดูไกลๆใช่ไหมต้องดูไกลๆใช่ไหมเนี่ยครับ ก็คือทุกวันนี้ก็ยังคงกินเนื้อไอ้ตัวนี้กันอยู่อ่ะ อ๋อ โอเค นี่ครับ มันชำแหละเนื้อพวกเนี้ยมากินกันอ่ะ มันชำแหละเนื้อรีไวอาซานมากิน อ่ะ
They eat his flesh while he's still alive.
พวกมันกินเนื้อของ พวกเขากินเนื้อของมันแบบ ยังเป็นๆอยู่ โอเคครับ pick lock โอเค เรียบร้อย
Perfect.
เยี่ยม คือในโอ้ย อ๋อ มองไม่ได้เลย คือสมมติในกรณีที่เราไม่ได้อัพ skill pick lock มาใช่ไหมครับ สิ่งที่ทางที่เราต้องไปคือทางนี้แทน เราต้องลงทางไหนนะเอาเราลงไม่ได้เหรอ จริงๆมันจะมีท่อครับที่เชื่อมต่อออกทางนู้นเนาะ ซึ่งเราต้องลงจากตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ต้องลงจากตรงนี้ครับเพื่อไปออกท่อนั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากเราเปิดประตูได้แล้ว เราก็เลยไม่ต้องสนใจ ไม่มองหรอก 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 ประตูไว้ด้วย นะครับ เราจะมาออกตรงนี้แทนนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเราพลิกล็อกประตูไม่ได้ <coughs> ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ซาร่า ได้เวลาต้องหนีกันแล้ว โอ้ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง เอ้า เฮ้ย ผมกลับมาอยู่ห้องทดลองครับ กลับมาอยู่ห้องผู้ป่วยของฟูลเลอร์ เฮ้ย
Ah, finally awake.
ในที่สุดก็ตื่นสักที เนาะ
How do you feel, Mr.
รู้สึกไงบ้างล่ะคุณเพียส
Pierce?
Fuller!
ฟูลเลอร์งั้นเหรอ
Son of a bitch!
ไอ้ชั่ว เอ้ย
I'll kill you!
ฉันจะฆ่าแก
No,
ไม่
no, I'm not even really with you.
ผมไม่ได้อยู่ กับคุณจริงๆด้วยซ้ำไป
Well, to be perfectly precise, I am with you,
ก็ ถ้าพูดตรงๆก็ผมก็อยู่กับคุณนั่นแหละ
but
แต่
not in this cell.
ไม่อยู่ในคุกนี้
What have you done to me?
นี่แกทำอะไรกับฉัน
Me?
ผมงั้นเหรอ
Nothing really.
จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
See,
เนี่ยเห็นไหม
it's one of the exquisite effects of this incredible creature.
มันเป็นผลกระทบจากสิ่งมีชีวิตตัวนี้ยังไงล่ะ
Leviathan!
ดีไวทานอย่างนั้นเห รอ
I see you already know about it.
ดูเหมือนว่าคุณ จะรู้เกี่ยวกับมันแล้วนะ
Well, shall we begin?
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมล่ะ อ้าว เฮ้ย อะไรอะยาเหรอ เป็นยารักษาครับไม่ผมจะไม่หยิบไม่กินอะไรทั้งนั้น เอ้ย เอ้า เราโดนขัดขืน คือตอนแรกคือผมพยายามขัดขืนครับ แต่ว่าคือเรายังไงเราก็ขืนไม่ได้นั่นเอง คือยังไงก็ต้องกินครับ แต่ว่าเราจะต่อต้านเฉยๆ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย พวกนี้มันกำลังกินเนื้อรีไวอาธานแบบ เป็นดิบๆเลยครับ ไม่กิน ไหน โอ้โห ไม่เพียสไม่ ต่อให้ฝืนใจแค่ไหนก็ต้องกัดเข้าไปอยู่ดี
Let me take a sample from you. Flesh, blood,
ให้ผมได้เอาตัวอย่างจากร่างกายคุณหน่อยแล้วกันนะ
spinal fluids. Don't fear.
เลือด หรือว่าไขสันหลัง
I created the mythological ichor from Leviathan's flesh.
อ๋อ ไม่ต้องกลัว ผม สร้างตำนาน
Who knows what I can make with you?
เขาดีผม อันนี้ครับ ผมสร้างเขาดีความเชื่อจาก
I need your body for my research.
รีไวทานขึ้นมาได้จริงๆแล้วอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าผมจะเอาอะไรจากคุณมาสร้างอะไรได้อีกล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ฟูลเลอร์กับศพโคเดนครับ เลือกหยิบกับไม่หยิบได้ ถ้าเราเลือกไม่หยิบล่ะ ถ้าผมเลือกที่จะต่อต้านล่ะ เอ้ย ไม่ เอ้ย ก็คือยังไงผมก็ยิงออกไปอยู่ดีอะ
Fuller.
ฟูลเลอร์
I killed him.
นี่ฉันฆ่าเขากันเหรอ
A necessary sacrifice that proves your determination.
การเสียสละที่ จำเป็นไงล่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของนาย ของเจ้าลืมไปนี่เป็นเสียงรีไวอาธานเนาะ โอเค ซาร่า เอ้ย
Find the truth
หาความ จริง
and be free.
และจงเป็นอิสระ อะไรกันเนี่ย หน้านี้ โอ้โห ประตูกี่บานวะเนี่ย เอ้า นี่ผมกระบอกประตูด้านหน้าครับ ไม่ใช่งั้นเหรอ ออกประตูเก่าล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน อะไรกัน แล้วเรา ออกมาแล้วครับ โอเค ดูว่าผมต้องสับสวิตช์เพื่อจุดไฟสินะ โอเคครับนั่นไง น่าจะเป็นสวิตช์ตรงนั้นเองเนาะ อันหันหลังเหรอ โอเคนี่ครับเราต้องไปแท่นไม้ตามแท่นนี้สินะ โอเคไปกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อะไรอะเงาอะไรลางๆวะน่ะ ผมต้องขึ้นตรงนั้นเหรอเราต้องออกตรงนั้น ที่ผมจำเพราะว่านี่ยังไงล่ะครับมันจะมีไม้ลวงตาโผล่ขึ้นมาครับคุณผู้ชมก็คือ จากจุดที่เราได้เห็นตรงมุมไกลๆเนี่ยจากจุดที่เราได้เห็นตรงมุมนี้เนี่ย มันจะมีไม้แค่ตรงนั้นครับแต่ว่าพอเราผ่านกรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีไม้หลอกเราเพิ่มขึ้นมานั่นเอง ซึ่งถ้าเราเหยียบไม้หลอกก็แน่นอนครับเราจะตกลงไปนั่นเองเนาะ ทำไมผมตกอยู่วะผมพลาดเหรอ มันไม่ใช่ไม้ซ้ายสุดเหรอนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ อ๋อมันเป็นไม้ตรงกลางครับคุณผู้ชมผมดูผิดเองเนี่ยครับถ้าเรายืนตรงทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไร แบบนี้นั่นเองครับ พลาดอีกแล้ว <laughs> อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูไงว่าเวลาเราเลือกพลาดมันจะเป็นยังไงเฉยเดี๋ยวคนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูกันเองครับ ไหนตรงนี้อันนี้ผมต้องหักศอกขึ้นมาไม่ตรงไป แบบนี้ไงล่ะ นี่ครับตัวเครื่องก็เหมือนกันนั่นเองเนาะก็คือมันก็มีเครื่องหลอกเพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งนั่นเองซึ่งตัวจริงที่เราได้ดูนะครับก็คืออันที่อยู่ด้านหลัง ถ้าเราหมุนก็จะผ่านนั่นเอง โอเค กลับทางนี้ได้ครับเขาให้รัดเราเพิ่มเข้ามา ไหน โอเคก็เปิดฝั่งหนึ่งละผมว่าน่าจะต้องเปิดอีก2ฝั่งเนาะ ตรงนั้นครับ มีฝั่ง น่าจะเป็นแท่งตรงกลางมั้งต้องเป็นฝั่งออกมาทางเราเนาะ เอา นี่ครับตรงนี้คือผมผ่านจากตรงนี้ไม่ได้นั่นเองก็คือผมต้องมุดจากตรงนี้ไปแต่พอมุดไปถึงแล้ว ปลาโผล่มาโป้มป้ามโป้มป้ามเลยนั่นเอง1 ใน 4อันนี้ครับคืออันที่ใช่อันไหนล่ะ อันนี้หรือเปล่า ลองหมุนดูกัน โอเคถูกต้องแล้วครับ โอเคถ้าเปิดครบ2ฝั่งก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้ง ถ้ามันเปิดแค่เดียวนะ ผมว่าตอนนี้โอ้ยตอนนี้เราน่าจะครบแล้วล่ะ ไหนกดสวิตช์หน่อยสิ โอเคครับโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยนี่ผมไปทำอะไรเนี่ย นี่คือผมทำลายโรงงานแบบไม่รู้ตัวงั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่ได้กันละวิ่งละวิ่งละ run เฮ้ยนี่ไงนี่คือน้ำมันหรือเลือดจากตัวรีไวอาธานครับ ไอ้ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยนี่คือผมพยายามพูดให้ดังขึ้นนะรู้สึกว่าเสียง game จะค่อนข้างดังมาก โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโยมใจเย็น บุมบ้ามเลยอ่ะบุมบ้ามเลยอ่ะ อ๋ออ๋อ ค่อยๆนะค่อยๆนะ โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันต้องไปทางไหนเนี่ย โอเคไปทางนี้ต่อได้ครับ เฮ้ยเราสโลว์ลง โอ้โหสภาพเพี้ยน เฮ้ย ให้ตายเถอะ
Pierce!
เพียส
Fitzroy.
ฟิสรอย
Time to hoist the white flag. We're not gonna hurt you.
ในเวลา ยกธงขาวแล้วแหละ เราไม่ทำร้ายนายหรอกนะ
I won't go without a fight.
ฉันจะไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ
You think you're here of your own accord.
นี่ว่านายตั้งใจมาที่นี่ด้วยตัวของนายเองงั้นเหรอ เฮ้ย โอ้
Stay back or I'll put a bullet in your head.
ถอย ไปซะ เมื่อฉันจะยิงอัดหัวแก
Our supreme oracle has spoken.
นี่ไง อ๋อ
You will follow your destiny.
นี่ก็คือพูด
What?
อะไรนะ
In his awakening.
ในการตื่นของเขาเฮ้ย ลุมเลยนะ ยิงทิ้งก่อน โดดหนี เขาบอกว่าเราจะไม่มีทางหนีจากโชคชะตาของเราได้ครับ จมน้ำเลย เขาบอกว่าผู้ทำนายคือได้ทำนายทุกอย่างไว้แล้วอ่ะเราจะไม่มีทางหนีโชคชะตาได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน เพราะ
I see
ข้าเห็น เจ้า
you cannot escape my awareness.
เจ้าไม่มีทางหนีจากตัวข้าไปได้ เฮ้ย
I followed your wanderings, your choices,
ข้าได้ตามติดการตัดสินใจของเจ้า
your attempts to free yourself from destiny.
การพลัดหลงของเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าได้ทำเกี่ยวกับโชคชะตาครั้งนี้
But it is unavoidable.
แต่มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
As I predicted,
และอย่างที่ ข้า
you have come to free me.
ได้ทำนายไว้เจ้าจะมาเพื่อปลดปล่อยข้า เฮ้ย เฮ้ย
Awaken and call him.
จงตื่นและเรียกหาเขา อะไรอะตื่นและเรียกหาใคร โอเคครับ Crystal Cave นั่นเอง อันนี้คือเราจบ part ที่ 13 กันแล้วเนาะ หรือเราจบ chapter ที่ 13 ครับ หรือว่า part ที่ 12สำหรับ game Call of Cthulhu กันแล้วนั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้คือหลังจากที่เพียสได้เข้ามาในโรงงานเนาะ ก็พยายามตามหาตัวซาร่าฮอว์กินครับ แต่กลายเป็นว่าจับพลัดจับผลูครับ กลายเป็นตัวเองอะที่เหนี่ยวไกยิงตัวฟูลเลอร์ไปแทนซะได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ซาร่าฮอว์กินไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เราได้ทำการทำลายโรงงานนี้ทิ้ง หรือว่าเป็นการทำลายเศษซากของรีไวอาธานที่ยังเหลืออยู่ทิ้งนั่นเอง อาจจะเป็นความตั้งใจของตัวรีไวอาซานเองครับที่ต้องการทำลายร่างกายของตัวเองเนาะ เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครกินต่อแล้ว จุดประสงค์น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วมั้งเนาะ ก็ฟิตรอยครับ ความตั้งใจของฟิตรอยคืออะไรกันแน่ที่จะทำเกี่ยวกับเรานั่นเองเนาะ และสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนที่เป็นคนปลดปล่อยตัวตนปริศนาคือเขาที่พูดถึงเนี่ย มันคือใครมันคืออะไรนั่นเองเนาะ ก็คือเราจะต้องเป็นคนปลดปล่อยสิ่งนี้งั้นเหรอ มันจะเหมือนกับ Sinking City เลยครับที่เราต้องพยายามปลดปล่อยไอ้ตัวปีศาจไอ้ปีศาจยักษ์ตัวนั้นน่ะ <sighs> ก็คงต้องรอดูกันอีกทีครับสำหรับ part ต่อไปเนาะใน part ที่ 13 เนาะหรือว่า chapter ที่ 14 ครับของ Call of Cthulhu นั่นเองเนาะว่าสุดท้ายแล้วผลสรุปของเรื่องราวทุกอย่างมันจะเป็นยังไงกันนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็ยังสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมเลยนั่นเองเนาะก็สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปครับสำหรับ Call of Cthulhu ครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับผม